ไม้ผลิ ไฮโต้เป็นมากกว่าคนหาปลา อดีตคนตัดไม้เป็นนักพยากรณ์สมัครเล่น หงกู่ นกประจำชาติฟินแลนด์กลับจากรังฤดูหนาวในเดนมาร์กและอังกฤษ เขาตามหาปลาพิเศษ ปลากระพงมีก้าง
โอ้ยมามามาแล้วโอ้ยปลามาแล้ว เฮ้ย ปะโถ จิ๋วเดียว <laughs> ก็ ก็ต้องรอหน่อยนะครับ โอ้ยจวบที
ไทสโตตรวจสอบครีบหลังของปลา เขาดูสีครีบปลาเพื่อพยากรณ์อากาศ
นี่คุณดูนี่ช่วงแรกของปีอากาศจะบริสุทธิ์ เห็นไหม มีแดดออกมากช่วงแรกนะอากาศยังดีต่อไปไม่มีฝนมาก หน้าร้อน มันก็จะร้อนค่อนข้างที่จะมากทีเดียวตามมาด้วยพายุฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่ง
เบื้องบนอย่างไรเบื้องล่างก็อย่างนั้น อุณหภูมิที่ต่ำถึงลบสามสิบองศาเซลเซียส การอยู่รอดนั้นไม่ง่ายเลย ชาวฟินมีศิลปะในการสังเกตธรรมชาติอย่างใกล้ชิด และตีความสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ โลกที่เปลี่ยนไปราวต้องมนคือดินแดนแห่งน้ำและป่า ป่าไม้กินพื้นที่สองในสามของประเทศ ทะเลสาบอีกกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย แห่งปกคลุมที่เหลือ ชาวฟินมองว่าตัวเองเป็นอีกเผ่าพันธุ์หนึ่ง ไม่ใช่สแกนดิเนเวียนหรือรัสเซียน ณ ใจกลางประเทศในไคนู มีผู้คนที่ยังใช้ชีวิตแบบโบราณ ป่าในฟินแลนด์ถูกควบคุมและทำมานานมากจนจำไม่ได้ คนตัดไม้ลอกเปลือกต้นสนอายุ สามสิบ ปีออก มันปล่อยยางออกมาเพื่อป้องกันตัว และจะทับถมเป็นชั้นๆตลอดช่วง ห้า ปี จากนั้นจึงนำไปเผา ขั้นตอนดังกล่าวทำให้เกิดขี้เถ้า และของเหลวคล้ายน้ำมันกลิ่นฉุน ยางไม้ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก ฟินแลนด์ส่งออกยางไม้ขายทั่วยุโรป มันช่วยรักษาสภาพของเชือกและเรือไม้ได้ดี เป็นที่ต้องการอย่างมากในกองทัพเรือประเทศต่างๆ ป่าคือแหล่งทรัพยากรที่ใหญ่ที่สุดของฟินแลนด์ เติบโตปีละ เจ็ดสิบห้า ล้านคิวบิกเมตรต่อปี ถึงกระนั้น สัตว์ป่าก็ยังอาศัยเป็นบ้านได้ รวมถึงสัตว์ที่ชาวฟินเรียกว่าราชาแห่งผืนป่า หมี หมีตัวเมียจะมีลูกครั้งละ สองถึงสาม ตัว ลูกๆจะอยู่กับแม่ในช่วงปีแรก อันตรายที่เหล่าลูกหมีต้องเผชิญคือพวกเดียวกันเอง คือหมีตัวผู้ ตัวเต็มวัยจะทำร้ายและฆ่าลูกหมีแม้เป็นลูกมันเอง ส่วนแม่หมีจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องลูกมัน ชาวฟินรักใคร่และยกย่องพวกหมี การมีพวกมันอยู่ในป่าคือตัวบ่งบอกว่าป่ายังสมบูรณ์ ยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อพื้นดินแห่งนี้ ยาวจนถึงฤดูร้อน นกจำนวนมหาศาลอพยพมาจากยุโรปตอนใต้และแอฟริกา